เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu RPG 2 นั่นเองนะครับผมในการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับใน S แรกนะฮะเปิดวันที่ 18 วันอาทิตย์นะครับเดือนมกราคม 2024 ช่วงเวลาบ่าย 3 โมงนั่นเองนะครับผมต้อนรับกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฮะเติมเงินสะสมนะครับ150 บาทนะฮะเติมเงินรายวัน 50 บาทนั่นเองทุกคนครับแล้วก็จะมีกิจกรรมเติมฟรีนะฮะ200 กับ 150 100 นะครับมีกิจกรรมเติมฟรีด้วยมาแล้วครับผมเซิร์ฟนี้มีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงเดี๋ยวเราเข้ามาลุยพร้อมๆกันเลยนะครับโอ้โหเปิดมาของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะครับมีผู้จะแจกฟรีโปเกมอนนะทุกคนครับตัวนี้ออฟ2เฮ้ยติดโชค lucky ให้เราด้วยครับ จะแจกมาฟรีนะฮะตัวนี้เป็นพูดโปเกมอนนะครับโอ้โห4ตัวเลยพลัง 23,386 นะฮะแจกฟรี4ตัวนะครับเปิดมาสวยแจกพูดยังแจ่มนะครับอุปกรณ์เริ่มต้นก็จะแจกมาให้เราฟรีนะเป็นขั้น14ครับออฟ2มีโชค lucky นะครับครบเซตเลยผลไม้ครับทุกสีนะฮะ1ลูก100แต้ม status แล้วก็มีอาวุธขั้น14ครับตัวนี้จะแจกมาฟรีออฟ2เหมือนกันอุ้ยรูปอาวุธสวยอะแล้วอันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้คืออะไร <laughs> ดูดีๆมันเหมือนอะไรสักอย่างนะทุกคนเหมือนอะไรสักอย่างเลยนะครับมิสกิจะแจกมาให้เราฟรีด้วยนะครับตัวนี้เป็นฟินิกซ์นะฮะใช่ไหมเป็นฟินิกซ์ม่วงนะครับ ยังจำมีเหรียญข้าม quest ไหมเนี่ยอ๋อมีสิเหรียญข้าม quest จะแจกมาให้เราฟรีด้วยครับอุปกรณ์สัตว์ขี่จะแจกมาขั้น3มาทุกคนครับออฟ2 lucky โชคอ๋อถือว่าเซิร์ฟนี้แจก lucky โชคครบเลยนะอุปกรณ์ติดตัวอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับแล้วก็เป็นพวกคูดนะแจก lucky โชคแบบเต็มเลยนั่นเองนะครับนี่อุปกรณ์สัตว์ขี่ต่างๆนะครับตอนนี้ผมกดใช้งานเหรียญข้าม quest ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่อุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาขั้น3นะทุกคนครับนี่สัตว์ขี่นะฮะ2ตัวนะครับออฟ max เลยออฟ max เลยนะครับนี่ตัวฟินิกซ์ครับ อย่างสวยเดี๋ยวผมใส่เป็นตัวฟินิกซ์ดีกว่าโอ้โคตรเท่นะทุกคนครับของแจกฟรีน่าจะมีประมาณนี้นะครับแจกเป็นของหลักๆอันนี้ลืมดูไปอันนี้คือยันป้องกันตัวนะ <laughs> ออฟ2 lucky โชคพลัง135นะครับเป็นรูปการ์ตูนนะ น่ารักมากเลยกิจกรรมในคามีอะไรบ้างครับโอ้นี่ไงกิจกรรมในคาเขาแจกฟรีเหมือนกันครับทุกคนครับนี่หมวกข้ามประสบการณ์ 1,100 นะครับแจกสัตว์ขี่พลังโหดมาพลัง 93,000 นะครับเป็นตัวแมงป่องนะนี่ครับเป็นแมงป่องสิงนะฮะแล้วก็เป็นน้ำเต้านะครับกับแมวน้ำแจกมาฟรีแล้วก็แจกเป็น ไอเทมพวกนี้ผมว่าน่าจะเป็นของแรกครับเนี่ยรูปคล้ายๆผักต่างๆนะสตรอเบอรี่ต่างๆอะไรอย่างนี้ครับแครอทนี่ แต่ว่าผมรับไม่ได้เนาะกิจกรรมราชาเติมเงินครับโอ้โหมาแววราชาเติมเงินได้รับยัน50ฮะอู้ ออฟ10บวกนะครับ20เลยมั้งเนี่ยโอ้โหพลังเท่าไหร่เนี่ย260,000นะฮะบวก10ได้หน้า40ด้วยมีพูด7ดาวนะครับผมนี่ฮะพลัง40,000นะครับ โคตรโหดนี่คือของทูนะทุกคนเป็นพูดตัวอัปเกรดใหม่นี่ครับมังกรนะกริฟฟอนนะครับเป็นซีรีส์โปเกมอนนะครับแล้วก็เป็นพวกของแร่ต่างๆนะครับรวบรวมอยู่ในนี้เลยนะครับราชาสายฟรีได้รับเป็น diamond ของแรกนะครับแล้วก็เป็นพวกสัตว์ขี่พลัง40,000อันนี้อะไรอ่ะฉายานะครับโอ้ยังสดเติมเงินรายวันเนี่ยเขาบอกว่า50บาทนะฮะเป็นโปรโมชั่นของเขานะครับอุ้ยอันนี้คืออะไรเต็มเลยหินเลื่อนขั้นเขาบอกว่าเป็นหินเลื่อนขั้นนะทุกคน <laughs> เป็นรูปคล้ายๆแบบ หินจริงๆอ่ะเดี๋ยวมีหน้ามีตาด้วยโอ้โหเป็นหินเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นหินพวกนี้เต็มแล้วก็เป็นผักนะครับเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้น15นะครับโอ้ย ออฟโคตรโหดอ่ะเซิร์ฟนี้นะครับเติมเงินทุกวันนะฮะโอ้มีเติมเงินทุกวันด้วย ไม่เหมือนเติมเงินรายวันเลยเนี่ยอันนี้เป็นเติมเงินทุกวันนะครับทุกคนเติมเงินสะสมมานี่เขาบอกว่า150นะครับเติมเงินสะสมได้รับเป็น diamond เป็นสัตว์ขี่สายทูผู้สายทูอุปกรณ์สายทูนะครับอุปกรณ์สายทูได้รับขั้น30นั่นเองทุกคนครับเติมเงินสะสมวันนะฮะได้รับเป็นส่วนใหญ่เซิร์ฟนี้เป็นของแรกเลยนะทุกคนนี่ครับดูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะเป็นของแรกนั่นแหละนะครับผู้สายเติมเงินครับต่อไปเป็น choice พูดแล้วเห็นไหมนี่ครับใช้เป็นไอเทมสตรอเบอรี่นะครับในการแลกพูดนะครับพูดก็มีแบบเติมเงินตัวอัปเกรดใหม่นะครับมี7ดาว10ดาวนะครับความโหดแตกต่างกันไปนะมีสายฟรีนะครับสายฟรีก็ใช้เป็นตัวนี้ในการแลกนะครับอะไรเนี่ยเหมือนข้าวโพดเลยใช่ไหมผู้สายฟรีมีเหมือนกันนะกับสายเติมเลยแต่แตกต่างแค่ option คุณสมบัตินั่นเองนะครับพูดราชาเติมเงินโอ้มีหลาย choice นะฮะนี่พลังแตกต่างกันไป option แตกต่างกันไปสัตว์ขี่ตัวอัปเกรดใหม่ๆนะครับเลนแลนะฮะสายเติมสายฟรีอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้โห ยังสุดนะครับนี่ฮะ นี่คือผู้สัตว์ขี่ต่างๆนะครับของแรกในเซิร์ฟเวอร์ยันนะครับยันมีแบบเติมเงินนี่ยันเติมเงินอย่างสุดมีแบบสายเติมเงิน1สายเติมเงิน2นะครับนี่ฮะตีบวกอย่างสุดนะครับของเนี่ยพวกนี้ใช้ในการแลกนะครับกิจกรรมลิงก์ในขาเนาะยันสายฟรีนะครับตีบวกให้เหมือนกันแตกต่างกันแค่ option นั่นเองนะครับของแลกตีบวกต่างๆนะครับของแลกพวกแฟชั่นนะครับนี่อาวุธแฟชั่นของแลกสายฟรีนะครับแล้วก็ของแลกแบบชุดสายเติมเงินนะครับนี่ฮะโอ้โหมีจำแนกอย่างชัดเจนนะครับนี่ชุดเฮ้ยตัวนี้อัปเกรดใหม่ปะกูน่าจะใช่นะเนี่ยแฟชั่นสัตว์เขียวอัปเกรดใหม่ ไอเราไม่ได้ตัวนี้มาเหรอเหมือนผักอะไรสักอย่าง โอ้ยเซิร์ฟนี้ถามว่า patch เก่าไหมไม่ได้เก่านะใหม่เลยนะครับนี่ฮะแฟชั่นสัตว์ขี่ใหม่ๆอัปเกรดเต็มเลยอ่ะนี่ครับเลยแฟชั่นสัตว์ขี่ใหม่ๆอัปเกรดเต็มเลยนะทุกคนนี่ฮะช้อยปีกแฟชั่นสายเติมเงินตัวอัปเกรดใหม่ๆรวบรวมอยู่ในนี้นะครับมีแบบทั้งฟาร์มแบบเติมเงินนะครับรวบรวมอยู่ในนี้ของแลกแฟชั่นเยอะนะเยอะเลยนะครับแลกรอยเท้าปีกชุดแฟชั่นสายฟาร์มสายเติมฉายาต่างๆนะครับนี่ฮะนี่เลือกแลกเยอะเลยนะทุกคนโอ้โห ยังสุดเครื่องประดับนะครับ เยอะมากเครื่องประดับต่างๆแล้วก็เปิดอัลบั้มสัตว์ขี่ด้วยนะครับนี่มีกิจกรรมส่งของแลกของด้วยนะครับ กิจกรรมในค่าของเขาเยอะมาก20กว่ารายการได้นะครับโคตรเยอะเลยนะนี่คือรายละเอียดกิจกรรมในค่าของเขานั่นเองเพจเด้งเซิร์ฟนี้ 50,000 ต่อ 1 นาทีนะครับทุกคนครับแล้วก็ของแจกเบื้องต้นมีประมาณนี้กิจกรรมในคาประมาณนั้นเลยถ้าสรุปนะเซิร์ฟเนี้ยเป็นแนวอะไร ผมดูแล้วเนี่ยของแจกในของสำคัญของแจกเพิ่มเติมในคากิจกรรมแน่นเลยในคานั่นเองนะครับนี่ถามว่าแจกหนักไหมก็แจกหนักแต่ไม่ได้เวอร์นะแล้วก็ไม่ได้น้อยกลางๆแล้วกันผมว่าเป็นเซิร์ฟแนวกลางๆ patch ใหม่ด้วยแต่ไม่ได้ใหม่ล่าสุดนะครับของแฟชั่นเยอะนะเยอะมากนะครับไม่ได้ patch เก่าเลย patch เกือบจะใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับน่าจะประมาณนี้มีบอสรอบเมืองด้วย ไอ้บอสนั้นมันตีเราไม่ได้ด้วยทุกคน คือเราโหดเกินอะ ใส่ยันพลัง135นะโหดเกินบอสตีเราไม่ได้เลยครับโอเคประมาณนั้นนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ Mu RPG 2 นั่นเองนะครับใครชื่นชอบถูกใจจัดได้เลยนะลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนะครับผมส่วนท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ